ถ้าหนาวนี้ยังไม่รู้จะไปไหน ไปรับไอหมอกที่ดอยช้างมูบกันไหมคะ ไปสัมผัสกับความเย็นแล้วก็วิวสวยๆที่พรมแดนไทยพม่า ได้ไปขอพรแล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนดอย แล้วก็ได้จิบกาแฟจากเครื่องชงกาแฟปั๊มลมแบบเนี้ย มีแค่ที่เดียวในไทย ที่ไร่กาแฟลับๆในป่าสน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปรับลมหนาวที่ดอยช้างมูบ เชียงราย ไปกันกับกมนนะคะ ก่อนดูก็เหมือนเดิมเลย ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับกมนกมลเน่คนนี้ด้วยนะคะ กดแล้วก็แพ็คกระเป๋าไปกันเลยจ้า
Good morning สวัสดีตอนเช้าคุณคนดูที่น่ารักของกมนค่ะ คือจะบอกว่าเช้านี้นะคะ เราขึ้นดอยช้างมูบมานะคะ ตอนนี้ประมาณ 8:30 ก็คือแบบหมอกหนามากๆ ไม่รู้ว่าคุณคนดูเห็นไหม แต่ว่าระหว่างทางที่ขึ้นมาคือแบบว่าสวยมากๆ ซึ่งทางมันง่ายมากเลยนะคะ เป็นทางเดียวกับที่จะมาดอยตุง แล้วก็ดอยผาฮี ตอนนี้คือแวะจุดแรกเป็นจุดชมวิวฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบก็จะมีพี่ทหารเขาทำงานคือแบบกวาดทำความสะอาดอะไรอย่างงี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ทหาร
สวัสดีครับ
ทำไมคุณพี่มากวาดจุดนี้ตั้งแต่เช้าอะคะ
อ๋อเพราะว่าต้องการทำให้แบบนักท่องเที่ยวได้เจอกับความสะอาดในของฐานทัพเขาจะได้แบบขึ้นไปดูทหารอยู่นู่น
อ๋ออันนี้ตากล้องอันนี้ตากล้อง เราไม่รู้นะว่าเราจะเห็นหมอกไหมเพราะว่าสองข้างทางตั้งแต่ตอนนั่งรถมาคือหมอกเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนะคะ เข้าผิดทางค่ะ คือลักษณะจะมีความเขาวงกตนิดหนึ่ง อันนี้คืออะไรอะรูปแบบใหม่เหรอคะ เป็นรูปแบบกัน
ให้ลุ้นไง
คือเขาจะทำเพื่อสร้างความแบบ ตื่นเต้นให้นักท่องเที่ยวเหรอฮะหรือยังไง อากาศหนาวแล้วนะ ช่วงนี้เรามาปลาย พฤศจิกายนค่ะ ถ้าคลิปนี้ได้ออนแล้วคุณคนดูตามมาเราว่าหนาวกว่านี้แน่นอน คือจริงๆแค่การเป็นคนอยู่กรุงเทพแล้วได้เอาตัวเองมาเจอกับหมอกแล้วก็ธรรมชาติแบบนี้คือแบบเป็นการพักผ่อนหย่อนใจที่แฮปปี้มากๆแล้ว แล้วคือในประเทศไทยเรามีอะไรแบบเนี้ยเยอะมากและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาที่นี่นะคะ ต้องบอกกันว่าตรงเนี้ยเขาเป็นแนวเขตชายแดนไทยเมียนมาก็คืออีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือเพื่อนบ้านเราก็คือพม่านะฮะ ข้างหลังตรงเนี้ยเนี่ยที่ไอชี้เนี่ยคือแนวรั้วนี้คือไทยสิ้นสุดแค่นี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าหมอก bye bye ไปแล้วอะแล้วเราก็จะมองเห็นหมู่บ้านเนี่ยก็คือเป็นของฝั่งที่พม่าแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ มองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าหมอกมังลงอะ คุณพี่ขาอันเนี้ยค่ะ มันคือเป็นฐานหลบภัยเหรอคะ
วันนี้ทิศครับทิศครับ ทิศใต้ สอนบอกผิด
เป็นลูกศรบอกทิศอ๋อลูกศรอันนี้คือชี้ตำแหน่งทิศเหนือนะคะ ซึ่งก็ยังใช้งานอยู่ คือถ้าแบบเครื่องบินเขาจะเห็นจุด เพราะว่าตอนกลางคืนอ่ะเขาจะเปิดไฟว่านี่คือทิศเหนือ มองจากมุมสูงก็จะเห็นเลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟใช่ไหมคะ ซึ่งเปิดบริการทุกวัน
แต่ทุกวันครับ
แล้วมีอาหารขายไหมคะ
ไม่มีครับอาหารไม่มี
ไม่มีอาหารนะ
มาม่าอะไรประมาณนี้
คือถ้าคุณมากางเต็นท์เองก็ต้องเตรียมเสบียงมาทานเอง แต่ว่ามีกาแฟ รองรับนะคะ มีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเขาก็จะเปิดเพลงดังๆเพื่อเรียกเรา คือเป็นการปลุก energy ป่ะคะ
ครับ
เป็นการปลุก energy คนขายป่ะ
ไม่ผมจะถามพี่ว่า
ค่ะ
พี่เดินอยู่ตรงนั้นน่ะพี่ถ่ายแค่ลูกป้ายบางทีพี่เขาไม่เดินมานี่นอกจากเข้าห้องน้ำถูกต้อง
แล้วก็เลยจะไม่รู้ว่ามีกาแฟอร่อยซ่อนตัวอยู่ตรงนี้
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งคนพี่ชื่ออะไรคะ
มาดำ
พี่มาร์ทจุฑาวุฒิ เอ้ยมาร์ทตู้
ใช
พี่มาร์ทตู้สวัสดีค่ะ
่
พี่มาร์ทเป็นเจ้าของไหมคะ
ที่นี่ทุกๆ1 ปีเขาจะเปลี่ยนผลัดกันมา
อ๋อ เปลี่ยนผัดกันก็คือจะ continue
จริงๆที่เนี่ยเปิดเมื่อปี63
ร้านนี้เปิดปี63โดยพี่ๆทหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับโดยพี่ทหารเขาอยากทำที่เนี่ยให้ทหารกับประชาชนอะใกล้ชิดกัน
จะได้ไม่ได้รู้สึกว่าทหารน่าเกรงขามขนาดนั้น
ถูกต้อง
นั่นหมายความว่าทุกคนที่มาดูแลเนี่ยจะต้องไปเรียน
แต่เขามีคนที่ทำอยู่แล้วอะ
การทำกาแฟ จริงเหรอ
ในหน่วยนั้นๆน่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือถ้าไม่เป็นเขาก็ต้องไปเรียน
อ๋อ ซึ่งพี่เป็น
พี่ก็เรียนรู้ด้วยตัวเองไง
ถ้าพี่ตอบว่าไม่เป็นจะได้1ดอก เฮ้ยเดี๋ยวพี่ทำ
เรียนรู้ด้วยตัวเองอะเรียนรู้ด้วยตัวเอง
กาแฟมีคั่วอะไรบ้างคะอ่อนกลางเข้ม
มีหมดเลยอ่อนกลางเข้ม process honey dry
โอ้ my god โอ้
โอ้
my god แนะนำอะไรดีหนูอยากได้
เอสเปรสโซ่ช็อตเป็น signature ของผมอะ
นูเอสเปรสโซ่ช็อตน่าจะหนักเกิน
ต้องลองชิมครับแต่ละที่ทำไม่เหมือนกัน
คุณแม่มันหนักไป
ต้องลองนะถ้าไม่ไหวมันเปลี่ยนเป็นอเมได้เป็นอเมเหมือนกัน
โอเคหนูเชื่อพี่ครับ
<laughs>
อ่ะ1ครับ ร้อนครับ
โอเค
เพราะว่าวันนี้เชียงรายหนาวมากครับ
ชอบติดเปรี้ยวใช่ไหม
ไม่เชิงเปรี้ยวขอเป็นกลางที่ไม่ได้เข้มจนเกินไปอย่างเงี้ย
โอเค
เป็นมีความ nutty แต่ว่า ยัง
โจทย์ยากเลย
เยอะปะ
ได้ได้
ไม่แล้วคือเมนูเขาทำดีด้วยนะ
ที่อยู่ที่คนทาน
ขออนุญาตนะคะ นี่ดูเมนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
จิบตัวชิมมานุ่มๆได้เลย
โอ้ยนี่นะแป๊บนึงนะขอโทษนะทุกคน
มาเป็นชั้นเลยมาเป็น layer เลยอะ
ใช่ครับต้องไปเรื่อย
นี่นะ เฮ้ย แวบแรกมีความเปรี้ยว แต่ไม่ได้เปรี้ยวจนทานไม่ได้สำหรับคนที่ชอบคั่วกลาง
ๆอ่ะ
อ่ะ แล้วก็ ขมตามมาทีหลัง คือมันแปลว่าไม่ได้นำด้วยขมแล้วตบด้วยขม
ไม่
คืออันนั้นมันจะคั่วเข้มเกิน
ไม่
เฮ้ยแต่หนูงงมาก
จริงๆความเข้มอ่ะคืออยู่ตรงที่ crema ความเข้มและรสชาติทั้งหมดที่จิบแรกอ่ะ
อือฮึ
มีความเข้มแต่ถ้าโดนน้ำจะ
ครับ
soft ลงมานุ่มๆนวล
ปกติเราจะต้องขมแล้วเป็นปลายเปรี้ยว แต่เพราะว่าพอมันจบขมอ่ะ มันเลยทำให้คนที่กินกลางอ่ะ สามารถไปต่อกับเขาได้อะค่ะ
ๆถึงบอกไงว่าชิมก่อน
คุณพี่เป็นบาริสต้าค่ะ คุณพี่ไม่ใช่สา
ชิมก่อน
ตัวเมล็ดกาแฟนี่เอามาจากไหนคะ
ของพื้นที่ของชาวบ้าน ซึ่งเราอยากได้ดอยที่เป็นดอยช้างจริงๆดอยช้างมูบนะ
ดอยช้างมูบครับ
ที่ ตีนฐานเนี่ย
ครับ
ก็เลยหาเจ้าของพื้นที่สวนแล้วก็ขอซื้อเมล็ดกาแฟมาคั่วเอง
ครับ แล้วเครื่องคั่วอยู่ไหนอะคะ
คั่วมือเนี่ยคั่วมือธรรมดา
อ๋อ เหรอกับในกระทะเลยใช่ไหมคะ
ได้หมดทุกอย่างใช่
แต่จะบอกว่ากาแฟพี่มาร์ทอร่อยนะคะถ้าเกิดจะบอกว่าคนดูมาก็สามารถมาเจอพี่มาร์ทได้ในตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงตุลาปีหน้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะละอยู่ๆก็มีมาอีกหนึ่งแก้วขอบคุณครับแก้วที่สองต่างกันจากแก้วแรกอย่างไรเจ้าคะ
มีความเข้มขึ้นไปอีกนิดนึง
เข้มกว่าเดิม
นิดเดียว
ครับ
อืม ตัวละตัวกันให้ความหอม ที่แตกต่างกัน
แวบแรกหนูรู้สึกว่าหนูชอบแก้วแรกมากกว่าแต่พอกินคำที่สองหนูรู้สึกว่าแก้วนี้อร่อย
อันนี้คือชง แก้วแรก จะรับรู้ว่า น้องกินแบบไหนถึงจะชงแก้วที่สองที่ชอบได้
อ้าวเหรอ
เพราะว่าเมล็ดมันแตกต่างกัน
อ๋อ
มันเลยต้องเสิร์ฟตัวนั้นเพื่อจะให้น้องกลับมากินของพี่อีก
อืม กลายเป็นแก้วแรกเปรี้ยวไปเลยอ่ะ
เพราะอุณหภูมิตก
แล้ว
ความเปรี้ยวจะเพิ่มขึ้น
อ๋อ ล้ำลึก
ใช่ครับกาแฟดำเป็นอะไรที่ล้ำเลย
ล้ำลึกมากเลยครับ
แต่ต้องชงและเสิร์ฟให้ได้ตามรสชาติที่ คนนั้นกินนะ
อันนี้
อันนี้ทำเป็นอเมริกาโน่
อเมริกาโน่นะคะ
ดมก่อนได้ครับ
floral ดอกไม้
ถูกต้องครับใช้ดอกไม้ในการ process
ดอกไม้นี้คือดอกอะไรคะ
rose กุหลาบ
หอมมาก อร่อย ตายแล้วกลายเป็นชอบ2กับ3อันนั้น 3
อันสามนี่สำหรับคนที่ชอบกินกาแฟไปเรื่อยๆแล้วเขาตามหากลิ่นดอกไม้
มี taste หน่อยเริ่มสนุกเริ่มล้ำลึกขึ้นเริ่มหา
ล้ำลึก
layer
ใช่ครับสำหรับคนที่กินเยอะๆแล้ว
แต่ว่าด้วยบรรยากาศของที่นี่ในเวลานี้มันก็เหมาะไงคุณพี่ถ้าหนูจะนั่งซิปกาแฟร้อนตอนเช้าที่ประชาชื่น
ไม่ใช่
มันไม่ไหวไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่นี่หมดเลยเหรอ
ห้องแอร์ไง
อ่ะมันก็ได
มัน feel มันไม่ได้ใช่ไหม
้ คุณเรานี้คือแบบ 40 บาท
อ๋อ
โหแบบ
นี่มันคือโฆษณากาแฟชัดๆมุมนี้คือแบบ
เนี่ย
<laughs>
นี่คือแบบ
ใช่แล้วก็ถ่ายกับแพนกล้องไปกับชาหอมหมื่นลี้ตรงเนี้ย มันหอมมากนะครับชาหอมหมื่นลี้
เฮ้ยเนี่ยดูดิแบบ แล้วได้กินแบบกาแฟที่มันแบบ
เหมือนเหมือนโฆษณากาแฟจริงๆนะตอนนี้
มันก็อะไรกาแฟ
อย่างช่วงเวลาหลังจากเนี้ยมันจะเริ่มเข้า high season แล้วเดี๋ยวคนก็จะมาคนที่เคยมาเยอะที่สุดมันอยู่ประมาณ จำนวนต่อวันประมาณกี่คนคะ
วันหนึ่งนี่ไม่น่าจะต่ำกว่าพันน่าจะได้อยู่นะ ก็คือตรงเนี้ยที่พี่เห็นรอบๆนี้ก็คือเต็มไปด้วยคนเดินวันที่คนเยอะก็คือวันอาทิตย์กับวันเสาร์แค่นั้นแค่นั้น
เสาร์อาทิตย์โดยปกติก็คือจะมี
โดยปกติจะมีคนเยอะ
อย่าง
วันเนี้ยมาหมอกมันปิดแต่ข้อดีคือได้หมอก
ใช่หนูอยากมาหมอก
ปะทะเรา ปะทะเราเฉยๆแบบได้หมอกปะทะเราเฉยๆ
ชอบมากเพราะ
แต่บางคนอ่ะอยากเห็นวิวตรงเนี้ยจริงๆว่ามันสวยแค่ไหน
หนูว่าหนูได้2ฤดูหนูได้2แบบ happy แล้วได้กาแฟ3แก้วแกเกินแล้วมีที่ไหนแนะนำอีกไหมคะถ้าเกิดไหนมาอยู่ตรงนี้แล้วซิปกาแฟเสร็จดูวิวเสร็จแล้วมีไปไหนต่อดีคะ
จริงๆอ่ะถ้ามาทางดอยตุงอ่ะจริงๆต้องแวะสักการะพระธาตุดอยช้างมูบก่อนค่อยๆมาที่นี่
เดี๋ยวจะลองไปสักการะแล้วก็
ลองต้องลองครับเผื่อใครถูกรางวัลก็มา
มีคนถูกรางวัลไหมคะมีคน
ทำได้ครับ ถามก็มี
ขอรางวัลได้ไหม
มี
จริงเหรอรางวัลที่1ไหมคะ
อาจจะไม่รู้เหมือนกัน
พวกเราต้องการนะคะ
<laughs>
อยากสัมผัสอะค่ะคุณพี่อยากรู้ว่า moment ของการถูกรางวัลที่1มันเป็นยังไง
แล้ว แล้วก็ติดกันอ่ะเป็นสวนดอกไม้
อืม
ใครชอบดอกไม้แบบนี้
ก็เท่ากับว่าบริเวณนี้ก็จะมีประมาณ3จุดที่เราสามารถแวะได้แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ที่สามารถมากางเต็นท์ได้
ที่ใกล้ๆกันนะ ใช่ครับใช่ด้านล่างตรงด่าน
กางฟรี ว้าวเอาเต็นท์มาเองกางเต็นท์ได้ ได้ค่ะขอบคุณครับ
<laughs>
จากตรงจุดชมวิวที่เราไปมานะคะจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้จะถึงก่อนถ้าเราขับรถขึ้นมาแต่ว่าเราเลยไปชมวิวอันนี้เราลงมาเพื่อที่จะมากราบสักการะ พระธาตุนะคะซื้อดอกไม้ก่อน แนะนำดอกไหนดีครับ
เป็นดอกมหาโชคค่ะ จะเป็น
มหาโชคนะคะ
เป็นว่านมหาโชค อันนี้จะเป็นดอกทั่วไปแต่แล้วแต่เราชอบ
ค่ะ ได้ค่ะ
ปกติเราเขามาสักการะกันขอหรือว่าขอพรเรื่องอะไร
บางคนถ้าสมมติว่าไม่มีลูกจะมาขอลูกอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าสมมติมีลูกก็คือโชคลาภอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเคยมีคนได้โชคลาภไหมครับ
มีค่ะบางคนถูกหวยเขาก็มาแก้อย่างเงี้ย
หนูเอาอันนี้3เซตนะคะโอเค นี่นะคะ พระธาตุดอยช้างมูบ เราจะเดินเข้าไป ก็คือจากจุดที่จอดรถแล้วก็ซื้อดอกไม้แล้วเนี่ยพี่เขาบอกว่าเดินขึ้นไปอีกสั้นมาก20 เมตร มีต้นไม้อะไรใดๆแบบนี้สวยนะดูดิ ทางเดินไปแบบนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะใกล้มากเลย มีองค์พระพุทธรูปสำหรับการสักการะพระนอนนะคะแล้วก็ด้านข้างในจะเป็นพระธาตุในส่วนของการเดินขึ้นมาเราจะมาเจอป้ายตำนานดอยช้างมูบนะคะมันเป็นตำนานที่เล่าขานนะคะแล้วเขาก็บอกว่าแต่ละเรื่องก็คือไม่เหมือนกันด้วยแต่ว่าเนื้อหาจะใกล้เคียงกันเป็นเรื่องของเมืองโนยกโยนกจะปวดทำไมวะเป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงเมืองโยนกนะคะ เขาสูญเสียเอกราชให้กับขอมพระเจ้าพังคราชใช่ปะ
ก็เลย พังคราชถูกเนรเทศไปอยู่ที่เมืองเวียงสีตวงเมื่อ 1640 และได้พระราชสมภพพระราชบุตร
พระเจ้ากรมกุมารเสด็จพร้อมด้วยเสนาอำมาตย์เพื่อไปครองช้างเผือกที่ริมแม่น้ำโขงลอยเป็นเวลานาน พบงูเผือกตัวแรกซึ่งมีขนาดตัวโตใหญ่มากว่ายน้ำเล่นอยู่ในแม่น้ำโขงและได้ผ่านราชพระที่นั่งไป
6.5 hours later.
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อ่านสองพารากราฟสุดท้าย ก็ได้ความเลยว่าพระเจ้าพรหมกุมารเนี่ยเสด็จไปเยี่ยมพระบิดาที่เมืองชัยบุรีศรีช้างแสน
ค่ะ
และจะนมัสการพระบรมสารีริกธาตุแต่ช้างที่ท่านเนี่ยได้นั่งมาเนี่ยเกิดอ่อนล้าและได้เสียชีวิตลง
ค่ะ
ก็คือการล้มลง
ค่ะ
จึงเป็นที่นี่ ก็เลยเรียกว่าดอยช้างมูบ
โอเค
แค่นี้แหละค่ะ
โอเคโอเคก็คืออ่ะเอาเป็นว่า นี่คือตำนาน นะ
สองเรื่องสุดท้าย
นะคะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะได้ไปเดินเข้าไปกราบตรงพระธาตุซึ่งพระธาตุเนี่ยตั้งอยู่บนหินนี่ไงช้างมีความลักษณะเหมือนช้างหมายถึงว่าตัวหินที่พระธาตุอยู่เนี่ยค่ะ
อินเสิร์ตกล้องทีเดียว
นี่นะ นี่นะดูสิ
ไม่ใช่ไม่ได้ระวัง
นะคะ บรรยากาศก็คือ สงบ ร่มเย็นนะ ก็จริงๆเขาก็จะมีเป็นทั้งดอกไม้เป็นเซตในการไหว้นะคะแล้วก็มีธูปเทียนก็แล้วแต่ศรัทธาเลยว่าใครสะดวกแบบไหนเพราะว่าก็จะมีอ้อยมีกล้วยด้วยมีพวงมาลัยที่เป็นแบบดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยส่วนเราขอไหว้เป็นดอกไม้ดอกนี้นะคะขอไปไหว้ก่อน ให้ดูความชื้นของบริเวณตรงนี้นะ เขาก็จะมีเป็นแบบมอสเป็นอะไร เราแอบเห็นแบบโอ้ ดูไม่ผิดตรงนั้นคือไลเคนหรือเปล่าหรือไม่ใช่หรือเศษผ้าหรืออะไรบอกไม่ถูก ตาไม่ดีไม่ได้ใส่แว่นสายตาบริเวณ ตรงนี้ต่างๆดูสิดูพื้นนี่ มีมอสนะคะ เพราะมันชื้นมากๆเลยนะ แล้วมันก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยต้นไม้อะไรเอ่ย เชื่อป่ะคือเราเป็นคนที่ชอบ การได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้วเราเงียบอะและเราจะชอบฟังเสียงธรรมชาติอะทุกคนซึ่งตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราได้ยินเสียงธรรมชาติอันเนี้ยโชคดีมากที่เรามาแล้วเราแบบไม่ได้เจอใครเลยแล้วมันก็แบบมีความเงียบแล้วมันก็คือเป็นความดูขลังของสถานที่แต่เป็นแบบ positive นะ energy มันแบบ มันบวกอะเรารู้สึกว่าเราแบบชอบอะเดี๋ยวเราจะลองเงียบเพื่อให้ ทุกคนได้ยินเสียงธรรมชาตินะ นี่พอเราลงมานะคะ แล้วเราเห็นว่า <laughs> ตรงนี้คือ แม่แม่หายไปไหน จากขายดอกไม้อยู่ เขาขึ้นไปเพื่อกวาดลานตรงนั้นน่ะ น่ารักเนาะช่วงนี้ที่เรามาคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบ มันยังไม่ใช่ช่วงเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ยังไม่ใช่ช่วงปีใหม่ เพราะฉะนั้นก็ยังจะไม่ได้มีคนเยอะแยะมากมาย แกก็เลยขึ้นไปกวาด น่ารัก ถ้าดูอยู่อยากจะบอกน่ารักจังค่ะ ลำดับต่อไปเราอยากจะถามว่า1วันมันจะกินกาแฟกันได้กี่แก้วคะ เมื่อกี้3คืออันนี้เหมือนเป็นร้านกาแฟที่เขาเพิ่งเปิดได้ประมาณ1ปี อันนี้ชื่อว่าร้านกาแฟลิเช เป็นคาเฟ่กลางป่าสน แต่ว่าก่อนที่จะไปเจอสนน่ะดิฉันเจอ คาเฟ่ เป็นกาแฟเชอรี่ ทุกครั้งที่เวลาเราเจอต้นกาแฟกำลังออกผลนะคือมันจะมีความน่ารักไปหมดเลย แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนก็สามารถมาเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ สวัสดีจ้า น้องเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าเจ้า
อ่าเป็นลูกสาวค่ะ
ลูกสาวเจ้าของร้าน น้องชื่ออะไรคะ
จ๋าค่ะ
น้องจ๋า ร้านกาแฟเนี้ยเรามาสร้างอยู่ในสวนที่ปลูกมาแล้ว30ปี
ใช่ค่ะถ้ามาเปิดที่นี่แบบว่าให้คนมาเที่ยวชมเนี่ยประมาณ3ปีแต่พอดีว่าปีที่แล้วพายุมันเข้าเป็นเหมือนเป็นพายุหมุนนะคะ
อ๋อ ค่ะ
มันกวาดต้นสนนี่หักหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยแปลว่านี่คือรีโนเวทใหม่หมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะเพิ่งเสร็จเลย
กาแฟที่เด่นๆของที่นี่มีอะไรครับ
ทั้งสวนนี่จะเป็นอาราบิก้าหมดเลยอะค่ะ
ใช่งั้นเอาเป็นอเมริกาโน่แล้วกันนะคะ
จะไม่มีเครื่องใช้เครื่องนี้เลยปะ
โอ้
ไม่มีไฟฟ้าค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะต้องใช้เครื่องปั๊มลมอัดให้แรงดันตรงนี้มันขึ้นแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่เอาอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
เครื่องแบบ เพราะรู้สึกว่านั่นคือตัวปั๊มลมจักรยานไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ค่ะใช้ได้อะไรกันได้
เหรอ
ใช่มันคือตัวปั๊มลมจักรยาน
จ๋า
เอาเลย
ใครเป็นคน adapt สิ่งนี้ครับ
จะเป็นคุณพ่อเขาเป็นคน adapt เนี่ยค่ะ
เอาจาก ที่ปั๊มลมจักรยานจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตัวต่ออันนี้คือจะหมุนให้เข้ากัน
แล้วร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดประมาณ9โมงเช้าถึง4โมงเย็นค่ะ
ทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะถ้าเป็นช่วงนี้แต่ว่าจะปิดหลังช่วงเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะปิดแล้วก็เปิดอีกทีก็ตอนสิ้นปีเลย
อ๋อหมายความว่าถ้าเก็บเกี่ยวแล้วอะ
แสดงว่าใกล้เก็บเกี่ยว
ใช่
จะไม่เปิดร้านเลย
ก็ ใช่ค่ะจะไม่เปิดเลยเพราะว่าตอนนี้
อ๋อ
ต้องมาเฝ้า คนเก็บกาแฟด้วย
ไม่เคยเห็นการทำกาแฟแบบนี้เลยค่ะ
ถ้าไม่มีไฟฟ้าก็จะต้องเป็นมอคค่าพอตใช่ไหม
ใช่
อ่าครับ
คะหรือไม่จะมีตัวหนีบนี้เนาะแต่ตัวนี้รสชาติออกมาจะไม่ค่อยต่างกับเครื่องใหญ่มากเงี้ยค่ะแต่มันลำบากที่ว่าต้องทำ
ครับ
ทีละอย่าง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 เลย
เรียกได้ว่าเป็นเครื่องกาแฟปั๊มลมได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เอาไปเขียน
แค่ชาร์จตัวปั๊มลมนี้ขึ้นมาก็ มีน้ำร้อนก็ใช้ได้แล้ว
กาแฟลิเชลิเชคืออะไรคะ
ลิเชจะเป็นชื่อหมู่บ้านค่ะ
อ๋อ
ชื่อหมู่บ้านมาจากคนที่ก่อตั้งหมู่บ้านขึ้นมาเงี้ยค่ะ
แล้วมีอาหารหรือว่าขนมขายไหมคะร้านนี้
อ๋อไม่มีเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าทุกอย่างมันก็เลยยากไปหมดเลย
ก็ขายแค่กาแฟอย่างเดียว
ใช่ค่ะแต่ว่ากับข้าวนี่อาจจะมีช่วงสิ้นปีตอนนี้ยังไม่ success เท่าไหร่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนสอนน้องจ๋าชงกาแฟคะ
อาจจะเป็นคุณพ่อค่ะแล้วก็จะอยู่ในการสังเกตการณ์ของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะช่วยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้หรือเปล่า
เป๊ะค่ะเป๊ะเป๊ะ
คือถ้าเกิดกลายเป็นน้องถามว่าอ๋อพ่อหนูชื่อมาร์ทค่ะ
พ่อชื่ออะไรคะชื่อมาร์ทหรือเปล่า
ไม่ใช่
เออ ชื่อยศค่ะ
โอเค
ใช่ใช่
โอเค นี่นะคะได้ไหม แล้วตอนนี้คุณพ่ออยู่ไหนจ๊ะ
สร้างโต๊ะเพิ่มค่ะ
สร้างโต๊ะเพิ่ม
ใช่ค่ะจะเห็นโต๊ะที่เป็นโต๊ะไม้อยู่เห็นไหมคะ
โอเคโต๊ะ
ใช่ๆกำลังทำอยู่โอ้นี่ใช่ไหม
ใช่เหรอเสื้อสีชมพู
เรียกดิพี่ยศลองเรียกพี่ยศดูพี่ยศคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
พี่ยศสวัสดีค่ะ โอเคคุณพ่อของน้องจริงๆด้วย
ใช่ใช่
นะคะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
แล้ว เปิดตัวมาเหมือนให้คิวอ่ะ
ใช่เพราะกำลังพูดถึงอยู่เลยตอนแรกถามว่าคุณพ่อไปไหนคุณดูคุณคนดูนี่ไม่ได้ให้คิวนะ
อันนี้คิวจริงๆเออแล้วมาแบบให้คิวนะ
นี่ไม่ได้สคริปต์รายการนะไม่มีสคริปต์ใช่ไหมคะพี่ยศ
ไม่มีเลยครับ กำลังมาเลยก็
แล้วคือกำลังเมาอยู่ว่าคุณพ่อไปไหนน้องบอกคุณพ่อไปทำโต๊ะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วน้องก็เลยบอกว่าเอาไม้สนอันนั้นมาทำ
ใช่
อ๋อนี่ก็คือไม้สน
อันนี้คือไม้สนล้มจากตรงนี้เลยครับ
เนี่ยมันดูแข็งแรงมากแล้วคือทำเองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เก๋มากซึ่งกาแฟนี้น้องบอกว่าปลูกมาแล้ว30 ปีเหรอคะ
สนเนี่ย30กว่าปีแล้วครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
2530 แต่ต้นกาแฟที่นี่ผมปลูกมาแล้ว 26 จะเข้าปีที่ 27 แล้วครับไม่เคยตัดไม่เคยอะไรเลยเพราะว่าดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็เราสามารถเดินดูไปได้ครับข้างในลึกๆเนี่ยเราจะได้บรรยากาศของต้นสนแล้วก็กาแฟเลย
อุ้ยดีค่ะดีดีดีเดี๋ยวหนูขอเดินเล่น
ได้เดี๋ยวผมพาทัวร์ให้ก็ได้ครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะได้เลยไปเดี๋ยวไปเดินเล่นไปเดินเล่น
เมื่อก่อนก่อนที่ผมจะทำตรงนี้ใหม่ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์เลย
อ่า
มีต้นสนมันเป็น background แล้วก็มีต้นกาแฟเป็นฉากแล้วเวลาถ่ายรูปออกมาโอ้โหมันสวยมาก
อืม อืม อืม
มันเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
อืม
และตอนนี้มันต้นไม้มันก็โดนพายุฤดูร้อนวันที่
อืม
24 ที่ผ่านมาเนี่ยครับพายุงวงช้างมันก็ไปกันเยอะอยู่ก็เสียดายมากเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับอันนี้กาแฟอาจจะเป็นสายอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสายพันธุ์เกชาปานามา
อ๋อ เกอิชาเหรอคะ
ก็คือ เป็นสายพันธุ์ของ
ญี่ปุ่นเหรอคะ
เป็นปานามาครับ
อ้าว ก็เกอิชาไงเราเดิน
เกชะเนี่ยครับ
อ๋
มันเป็นราชินีแห่งกาแฟ
อ อ๋อ
เป็นกาแฟที่แพงมากครับนี่ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเป็นแปลงกาแฟแบบนี้เลยจะอยู่ใต้ป่าสนคือเหมือนเป็นสแลมคุมให้ต้นกาแฟให้ได้แดดลำไรครับเมล็ดของเขาจะสมบูรณ์มากถ้าได้แดดอย่างเงี้ย
คิวบอกว่าถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยคือเขาสูงประมาณ3 เมตรนะคะ มีคนเคยพูดเหมือนกันค่ะว่ากาแฟเนี่ยเขามีแบบสูงแบบต้องโน้มกิ่งมาเพื่อที่จะเก็บเมล็ดเขาเลยอะค่ะ
ใช่ที่นี่ก็ใช้หลักการเดียวกันครับวิธีการโน้ม
อื ม
ถ้าเราไม่ดูแลต้นไม้ต้นสนหรือว่าต้นไม้ที่มีมันจะไม่ให้ร่มเงากับกาแฟ
อืม
การได้ร่มเงาจากตัวต้นสนเนี่ยมันจะทำให้การสะสมอาหารของกาแฟนานขึ้น
อื
ความสมบูรณ์ของเขาจะมากขึ้นจะสะสมอาหารก็คือได้
ม
body ได้อโรมาที่ดีขึ้น
อืม
เมล็ดเขาจะใหญ่แต่ว่าผลผลิตเขาติดน้อยเพราะว่าแดดมันได้น้อยแต่ว่า
แต่ว่าดินจะชุ่มชื้น
ดินจะชุ่มชื้นอย่างเนี้ยชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นใบสน
ครับ ครับ
เราอันนี้ของปีที่แล้วลงไปหน่อยนึงก็จะเป็นของอีกปีหนึ่งอย่างนี้ครับลงไปก็จะเป็นของอีกปีหนึ่งแล้วดินเนี่ยมันจะแค่เขี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วอันนี้คือจะเป็นรากของต้นกาแฟแล้วครับเนี่ย
อือหือ อ๋อเหรอ โอ้เหรอคะ อืม
แล้วนี่เขาก็ตกลงมาทับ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 ไปมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย
อ๋อ
มันเป็นปุ๋ยธรรมชาติแล้วดินเขาร่วนซุยมากปกติเราต้องใช้จอบใช้อะไรเราแค่มือเขี่ยเขี่ย
โอ้ใช่ใช่ใช่เนี่ยเจอรากแล้วเลยอะค่ะ
อันเนี้ย ครับราก
มันก็คือแบบธรรมชาติดูแลกันเองไปเลยนะคะ
ใช่ครับมันเป็นธรรมชาติดูแลธรรมชาติครับ
อืม อืม
แล้วก็เราก็กลับมาดูแลธรรมชาติอีกทีธรรมชาติก็ดูแลพวกผมอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ
อ่ะถูก
มันก็จะวนลูปอยู่อย่างเงี้ยครับ
ถูกถูกถูก
ถ้าเมื่อก่อนตอนที่นู่นก็จะเป็นแบบนี้เลย
อืมอ๋อใช่ใช่
เป็นทิวอย่างนี้เลย
คุณเพราะว่าเราจะเห็นเลยค่ะว่าพอเรามองจากตรงเนี้ยน้องเขาจะโล้นเลยอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้เรามองเข้ามามันยังมี background เป็นของต้นที่ยังหลงเหลือไงแต่พออยู่ตรงเนี้ยแล้วมองไปปุ๊บอ่ะเรารู้เลยว่านี่คือการเสียหาย
ใช่
จากพายุนะจากธรรมชาติและไอ้พายุเนี้ยมันมีมาปกติไหมคะกับพื้นที่ตรงนี้
นี่เป็นครั้งแรกเลยคนที่อายุ70-80
เฮ้ย ก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลย
เป็นปัญหาที่เกิดจากโลกร้อนปะคะพี่ยุทธว่า
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้เลยปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแล ป่าไม้ของประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วย
อืม อืม
หลายๆประเทศเขาก็มาศึกษาดูงานที่โครงการพัฒนาโดยตรงผมก็จะเป็นวิทยากร
อืม
อ่าฮะ มาคุยให้ทาง ทีมงานที่เขาพาเข้ามาแล้วก็คนที่มาศึกษาดูงานว่าเอ้ยเราอยู่ยังไงอย่างเงี้ยนี่เราจะเริ่มเห็นแล้วฮะเมื่อก่อนที่นู่นอ่ะสุกแต่ตรงเนี้ยยังเขียวเลย
ค่ะ อ่ะเพราะว่าตอนเนี้ยร่มเงาแล้ว
มันเป็น ร่มเงา
นี่ค่ะ
เลย
น้องก็คือยังเป็นสีเขียวอยู่เลย
ใช่
ทั้งๆที่ก็ปลูกพร้อมกันมันก็ควรจะต้องผลิต มันแบบเขาเรียกอะไรมันควรจะต้องสุกใกล้ๆเคียงกัน
ใช่ ครับ
นี่ถ้าใครชอบกาแฟ แล้วได้มาแบบพูดคุยกับพี่ยุทธเนี่ยน่าจะสนุกเหมือนกันนะคะ
คุยได้ทั้งวัน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปแล้วเราจะเห็นมอสพวกมอสพวกเนี้ยมันจะไวต่อเคมีมาก
นี่ ถูกเหมือนไลเคนกับมอสใช่ไหมเนี่ยแปลว่าอุดมสมบูรณ์มาก
ใช่ อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นและไม่ใช้สารเคมี
พวกไลเคนหรือมอสมันเป็นตัวที่จะบอกว่าอากาศที่นี่บริสุทธิ์เนาะ
อ่าอ่า
อันนี้หนูไม่ได้มองหานะมองหาลูกสนชอบอันนี้เป็นพื้นที่ของพี่ยุทธเองป่ะคะ
อันนี้ก็เป็นจริงๆแล้วอยู่ในเขตของโครงการพัฒนาดอยตุงครับ
อ้าวแล้วเราเอาไปได้ไหมอ่ะหนูขอได้ไหม
ก็เอาไปเป็นที่ระลึกอะได้
ได้ค่ะแต่ไม่ใช่มาตามเก็บไปขายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเพื่อน
ไม่ได้ไม่ใช่ เป็นอย่างนี้ทั้งตลอดเลยครับเนี่ยเป็นกาแฟแล้วก็
ๆอ๋อ
ใต้ต้นสนทั้งหมดเลย
กี่ไร่คะที่คุณพี่ปลูก
ถ้าอย่างเฉพาะของผมก็เกือบเกือบร้อยอยู่ครับ
โอ้โหทีมงานกี่คนคะ
เวลาดูแลสวนนะผมดูแลคนเดียวแต่เวลาเก็บเฉย
ดูแลสวนคนเดียว100 ไร่
ๆก็ไม่ต้องทำอะไรไงก็ ต้นสนเขาทำให้ผมหมดแล้วอ่ะหญ้าก็ไม่ขึ้นปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่แล้วนานๆทีแบบไอ้ที่โล่งๆเนี่ยมันหญ้าขึ้นมาผมก็ไปตัดนิดๆหน่อย
อืม โอ้ เออ แต่100 ไร่หนูไม่นิดหน่อยนะฮัลโหล
ๆอันนี้ก็จะเป็นพืชผักที่ผมปลูกไว้อย่างยอดมะระมีพริก
อ๋อ
มีขิงมีผักข้าวตองมีอะไรหลายอย่างก็จะอยู่ตรงนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของผมเอง
อ๋อ โอเค
อ่า ถ้าบอกว่าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเข้าไปปุ๊บมันจะมีทุกอย่าง
get ละ
แต่ตรงนี้ก็จะมีทุกอย่างของผมเลยที่จะกิน่อันนี้เป็นแค่โซนเล็กๆที่เป็นผักสวนครัวแต่ว่าลงไปข้างล่างก็
ใช ส่วนใหญ่
จะเป็นอีกแบบหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่มาทำกิจกรรมครับก็จะผมใช่ที่ผมพยายามอาจจะปลูกฝังให้เขาว่าดูแลต้นไม้แล้วเราจะได้อะไร
ที่จะได้ลงไป อ่า
เราก็จะได้น้ำที่บริสุทธิ์เราก็จะมี
อือหือ
น้ำที่ผมผู้บริโภคเราจะมีน้ำมันก็คือทุกอย่างของ
ถูกต้องน้ำคือชีวิต
ใช่น้ำคือชีวิตใช่ใช่ก็คือมันต้องมาอย่างเงี้ย
ป่าคือชีวิตน้ำคือชีวิต แล้ว นี่ก็คือป่าต้นน้ำด้วยไหมคะเพราะว่าจะไหลลงไปข้างล่าง
ใช่ครับ ถูกต้อง
แต่ว่าตรงเนี้ยจะมีการ save เอาไว้นะเพราะว่าพอมันมีต้นไม้เยอะมากเวลาถ้าเกิดมันเกิดพายุเกิดอะไรมันยัง save ด้วยรากเขา
ใช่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 
รากไม้ใหญ่อะไรเงี้ยหนูมาตรงเนี้ยไม่ได้คาดหวังว่าจะมาเจอหรือว่าได้มาคุยอะไรแบบนี้เลยคือรู้สึกแบบโชคดีมากเลยแค่กาแฟที่เราอยากจะมากินแล้วเรามันดันเจออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อือฮึ อ๋อ
หนูมองว่าคนดูอ่ะก็คงจะสามารถ มี moment แบบนี้ได้ถ้าเกิดได้มาและถ้าเจอพี่ยุทธอยู่แบบไม่ได้ไปซ่อมดินซ่อมสวนนะ <laughs> ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวที่มา
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้คาดคิดว่าจะมาเจอแบบนี้แล้วผมก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้นสนเนี่ยไม่ใช่ว่า มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมันเป็นเกิดจากองค์สมเด็จย่าท่านตรัสว่าฉันจะปลูกป่าบนดอยตุง
ค่ะ ค่ะ
ร9เนาะ ท่าน ก็ไปสรรหาพืชพันธุ์มาก็คือได้กาแฟก็มาเป็นกาแฟใต้ป่าสน
อืม
ป่าสนสมเด็จย่าท่านปลูกให้เรา
อืม
ต้นกาแฟในหลวงร9ประทานให้พวกผม ให้ชีวิตของเราดีขึ้นถ้าไม่มี
อืม
ถ้าไม่มีพระองค์สองพระองค์หรือว่าไม่มีพระมุสาวนุวงศ์ทุกๆพระองค์อ่ะ เพราะผมไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าของเราอ่ะอย่าลืมว่าเราอยู่ในตะเข็บชายแดนครับพอเป็นตะเข็บชายแดนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันชนกลุ่มน้อยอะไรเอ่ยจะเยอะท่านคอยช่วยเหลือ
อืม
คอย ประคับประคองพวกผมแล้วก็ให้ความรู้ให้การศึกษาให้โอกาสให้ชีวิตให้มีอาชีพทำ
อืม อืม หนูว่าการที่พี่มีป่าแบบนี้มีธุรกิจเล็กๆกาแฟแบบเนี้ยหนูว่ามันจะเป็นอะไรที่มันฮีลใจอะทั้งพี่แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็แลกเปลี่ยนกันสุดท้ายวันหนึ่งพี่ก็กลายเป็นคนที่ให้ความรู้กับคนเมืองที่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
แต่หนูอยากฝากอย่างหนึ่งถ้าหนูมาครั้งต่อไปหรือถ้าคุณคนดูหนูได้มาอย่างเงี้ยแล้วถ้ามีอาหารนะมีข้าวไข่เจียวสักหนึ่งเมนูอันนี้ยังคง
อ่า <laughs> ตอนนี้กำลังจะทำกระทะร้อน
อุ้ย
อย่าลืมนะครับว่าที่นี่อากาศมันจะเย็น
เราต้องกินกระทะร้อน
ถูกต้อง
เฮ้ย
แล้วเราเวลาเรากินปุ๊บอาหารหรืออะไรที่มันออกจากมือพวกผมไปอะมันจะเย็นเร็วมาก
มันต้องมัน
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟร้อนมันก็จะเย็นเร็วมาก
อ่า
แล้วก็เราก็จะใช้ตัวกระทะร้อนๆเนี่ยเอามาประกอบเพื่อให้มันมีความอุ่นอยู่ได้ในระยะเวลา
โปรเจกต์นี้จะปล่อยเมื่อไหร่คะ
ก็คิดว่าน่าจะสัก น่าจะกลางๆเดือนหน้า นั้นประมาณนั้น
เรามาเร็วไป
หมายความว่าถ้าคุณคนดูได้เห็นคลิปนี้แล้วถ้าได้ตามมาคุณจะได้มีเมนูนั้นขอโทษด้วยที่เราไม่มี insert แล้วก็ตอนนี้หิวมากด้วยแต่ก็เลยบอก
<laughs> แล้วมาพูดเรื่องอาหารใช่ไหม
ใช่แล้วจะบอกพี่ยุทธเลยว่าคือ moment มันคงแบบดีบรรยากาศดีทุกอย่างกาแฟอร่อยแล้วก็มีข้าวร้อนๆอยู่บนกระทะร้อนฉันหิวแล้วอะ หิวจริงนะหนูน้องหิวจริงนะคะคุณพ่อจบนะคุณคนดูฝากเอาไว้ฝาก insert ด้วยนะคะ